สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิ แซ่ตั้งวันนี้ผมขอนำเสนอนะครับ ก้อนพลอยทับทิมที่อยู่ในมือผมสีชมพูเข้มนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสก้อนนี้นะครับ เป็นของประเทศโมซัมบิกไม่ผ่านความร้อนนะครับ ผมจะชั่งน้ำหนักคุณผู้ชมชมนะครับ น้ำหนักนะครับ748กะรัตครึ่งนะครับ ถือว่าเป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติ สีชมพูเข้มนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสของประเทศโมซัมบิกที่หายากนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ ผมจะส่องไฟให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ โปร่งใสทั่วทั้งก้อนนะครับ เนื้อนี่นะครับนำไปเจียในได้เลยนะครับ600 กว่ากะรัตเจียในได้ไม่ต่ำกว่า300 กว่ากะรัตนะครับ ผมขายไม่แพงนะครับกะรัตละหลักร้อยบาทนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ผมจะบอกสรรพคุณคุณประโยชน์ของพลอยทับทิมนี่นะครับ ท่านผู้ใดได้ครอบครองนะครับ ในตำราต่างๆ ทั่วโลกได้เขียนไว้นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ทั้งเมืองไทยได้เขียนไว้นะครับ จะเสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาลและยังบำรุงเลือดนะครับ ช่วยให้ความรักมั่นคงนะครับเนี่ยผมอธิบายสั้นๆนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญก้อนนี้เป็นพลอยทับทิมธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนจะมีความพิเศษอย่างนะครับ มีพลังขึ้นแม่เหล็กพลังชีวิตพลังจักรวาลอยู่ในก้อนพลอยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้บอกถึงสรรพคุณนะครับ จะช่วยระบบร้อนเย็นร่างกายธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟสมบูรณ์ balance นะครับด้วยพลังคลื่นแม่เหล็กและพลังชีวิตพลังจักรวาลของก้อนพลอยทับทิมนี่นะครับราชาแห่งพลอยนะครับอย่าน้อยไปตั้งไว้ที่บ้านคนในบ้านเขาไม่เจ็บป่วยได้ง่ายไหมครับ ช่วยเสริมบารมีและยังช่วยให้คนในบ้าน หรือผู้ครอบครองนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับ ราคากะรัตหลักร้อยนะครับเรียนผู้ชมนะครับ ล่าสุดนะครับ มีทับทิมของประเทศโมซัมบิกเช่นนี้สีแดงเลือดนกนะครับ น้ำหนักแค่ 55.22 กะรัตเรียนผู้ชมไป search Google ได้ชื่อทับทิมนะครับแอตตาหรือฟูล่านะครับดวงดาวแห่งฟูล่านะครับ ประมูลที่อเมริกานิวยอร์กไปนะครับ น้ำหนัก 55.22 กะรัตนะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับ 1,200 ล้านนะครับ เห็นไหมครับ ทับทิมนี่นะครับที่แพงเพราะเป็นราชาแห่งพลอยนะครับเขาถึงแพงกว่าเพชรนะครับ เพราะเขาเป็นราชาแห่งพลอย ส่วนก้อนนี้นะครับ หนักตั้งร่วมพันกะรัตนี่นะครับ หนัก 748กะรัตนี่นะครับ เจียอย่างน้อยเหลือ 300 กว่าลัดผมขายกะรัตถูกๆนะครับ หลักร้อยบาทนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ โทรมาหาผมได้นะครับ ติดต่อได้นะครับ สนใจนะครับ ผมขายไม่ถูกๆนะครับกะรัตหลักร้อยนะครับ เบอร์ศัพท์ติดต่อผม 0819071179 และ 9197894 นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่ที่ฝั่งธนนะครับก้อนนี้ยังไงนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครด้วยนะครับ แล้วก็เนื้อโปร่งใสไปเจียในได้สบายเลยนะครับสีชมพูเข้มนะครับ เกือบเป็นสีแดงกุหลาบอ่อนนะครับเรียนผู้ชมเมื่อมาติดตามก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติก้อนนี้ของผมของประเทศโมซัมบิกนะครับ ที่สีสวยนะครับชมพูเข้มนี้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับเลยเฉพาะคุณผู้ชมชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับมีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและข้อสำคัญใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google ได้การันตีไว้นะครับโดยเฉพาะของสูงนะครับผ้าพันต่างๆแก่ด้วยราชาแห่งพลอยเช่นนี้ทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ของประเทศโมซัมบิกไม่ผ่านความร้อนและไพลินสตาร์นะครับแพงแพ้ยากนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ใน YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไม่ต่ำกว่า70 องค์อลังการมากนะครับเรียนผู้ชมเรียนในผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งดูเล่นใครเครียดได้เป็นบุญตารับรองไม่มีคำว่าผิดหวังแล้วเมื่อไปติดตามชมภาพต่างๆตามที่ผมเรียนผู้ชมที่ Google การันตีว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเลยเฉพาะแก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ไม่ต่ำกว่า70 องค์นะครับผมจะบอกข่าวดีเพียงแต่ผู้ชมนี่ครับนำคลิปวิดีโอของผมเนี่ยครับใน YouTube รู้จักมหาเศรษฐีที่ไหนก็ได้นะครับทั้งไทยทั้งต่างชาติหรือพิพิธภัณฑ์ที่ไหนก็ได้ในเมืองไทยหรือต่างชาตินำไปให้เขาดูเท่านั้นนะครับเขาถูกใจเชิญท่านผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลเพราะแต่องค์ราคาสูงผมให้คุณผู้ชม 3% นะครับคุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลติดต่อสำเร็จและเมื่อติดต่อสำเร็จท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับเพราะผมได้เงินผมเป็นเจ้าศรัทธาสร้างวัดอยู่นะครับ จะนำเงินไปสร้างวัดเพื่อสืบทอดศาสนาท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมแล้วก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้งได้นะครับถูกใจอะไรไม่เข้าใจเลยโทรปรึกษาผมได้นะครับผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมกันนะครับ081 907 1179 และ 099 197894 นะครับศูนย์ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติก้อนนี้ของผมนี่นะครับ ของประเทศโมซัมบิกนี่นะครับ สีชมพู เข้มนะครับเกือบแดงกุหลาบออกความพิเศษคือเนื้อพลอยโปร่งใส นำไปเจียในได้สบายนะครับขายถูกๆนะครับ ขนาดหลักร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องการหาสิ่งดีๆ จะมาเสริมบารมีนี่นะครับเชิญก้อนนี้ไป เพียงแต่ตั้งไว้ที่บ้านก็ไม่มีคำว่าผิดหวังหรือนำไปเจียในเป็นเครื่องประดับได้นะครับจะหนักไม่ต่ำกว่า300กว่าหลักจะไปเจียในก็ได้ทำหลังเบี้ยก็ได้นะครับ ขายถูกๆนะครับกระหลาดหนึ่งหลักร้อยบาทนะครับ เพราะฉะนั้นนาทีทองไม่ควรพลาดนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับแล้วก็นี้ผมรับประกันเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับ